โอ้ยรอดไปมันรู้ว่าเราเป็นใครวะเนี่ย ห้วยทอกเอาแล้วทำไงอะทีเนี้ยไอ้ทรายซีเล่นอะไรได้มั่งเนี่ย
เอา
เอ้ยหยิบมวยมาทำไมมึงคิดว่ามึงเป็นดาว TikTok แล้วมึงทำไมทำตัวอย่างนี้โอ้โห
เฮ้ย ผมว่ามันโปรมันโปรใส่ผม
เฮ้ยมวยเอาแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรโอ้ยิงไม่โดนตั้งใจหลบ
เฮ้ย อะไรดูดให้ดูดอะไรอ่ะดูดอะไรอ่ะ
ผมตั้งใจหลบครับผมตั้งใจหลบครับ
ผมต่อยอยู่ผมต่อยอยู่
ไปจริง อาจ้าเอ๋จ้าตัวเอง
เฮ้ย
แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV ที่มีคนติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV สวยๆ ให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือแอดไลน์ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
เอาเลยครับตอนนี้นะครับผม อานาอยู่ MaShiRo TikTok เจ้าแมวเลือกฮีโร่ main หลักกันมาหมดเรียบร้อยแล้วไอ้ หุยอยากตะโกนอะแต่ว่าไม่ ไม่ ไม่นะโอ้ยรอดไปมันรู้ว่าเราเป็นใครวะเนี่ย ห้วยทอกเอาแล้วทำไงอะทีเนี้ยไอ้ทรายซีเล่นอะไรได้มั่งเนี่ย
เอา
อืม
ไปไป
เล่นตัวนี้ก็ได้ครับ
เมดดิเมดดิตัวตัวที่คุยไว้ตัวที่คุยไว้เฮ้ย
อ๋อตัวที่คุยไว้เหรอครับ ตัวนี้ไง
เฮ้ย
อ๋อตัวที่คุยไว้เหรอครับ ตัวนี้ไง
เฮ้ย เออพอดีเลนกลาง ไม่เป็นไรพี่จะแกล้งหัวร้อนนะเอ้ยหยิบมวยมาทำไมมึงคิดว่ามึงเป็นดาว TikTok แล้วมึงทำไมทำตัวอย่างนี้โอ้โห เออพอดีเลนกลาง ไม่เป็นไรพี่จะแกล้งหัวร้อนนะเอ้ยหยิบมวยมาทำไมมึงคิดว่ามึงเป็นดาว TikTok แล้วมึงทำไมทำตัวอย่างนี้โอ้โหเหี้ย panic จะกำเริบแป๊บนึง เอาเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับทั้งสี่ดาว TikTok ในอดีตและปัจจุบันนะฮะมาดูกันว่าเกมนี้เราจะรอดหรือไม่เออ หยานเม็ดส้มไหมนี่ อย่าไปตอบมันอย่าไปตอบมันยิงเอ้ยไม่ต้องไปสวัสดีมันไม่ต้องไปสวัสดีมันยิงไหมยิงไป เราต้องแบบรู้จักเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ทำงี้นะเวลามีคนทักเรา นี่อย่างนี้เลย
เราเอาสุดไง
เฮ้ยมาเข้ามาปาไหมครับเนี่ย
เอาเลยครับผมแหวแหวนโลมด้วยดูครับกอดป้อมแล้วล่าสุด ล่าสุดกอดป้อมแล้วกอดป้อมแล้ว เอาเลยครับ enjoy enjoy ยังไงตาย
โรโต้อนาคต
first blood หรือเปล่า
เฮ้ย
ต้องบังกันครับ
ผมบิดกลับบ้านละไม่ได้ผีโรนัลโดต้องเกิด
<laughs>
จะรอดไหมกับแวนโลมิง ว้าวตื่นเต้นเหลือเกิน
ลองโดนดึงนะครับ
เอามันเอาไปแล้วไอ้สัส อืม หลบตึกนี่ เอาเลยเอาอีกแล้วเอามึงเอาใครมาเนี่ยไอ้เอนจอย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่ามันโปรมันโปรใส่ผม
เฮ้ยมวยเอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ผมชงให้เลยนะครับเนี่ย
ถามจริง
มันโปรใส่ผมมันโปรใส่ผม
ไม่มีคนแจกว่ะใจเย็น หลบแก๊กแค่นี้หลบไม่ได้วะดูดิพี่หลบโคตรง่ายเลย
เฮ้ย
ต้องเรียนรู้อีกนะเนี่ยขอบคุณน้องอิงดอยด้วยครับที่แชร์ หลบแก๊กมันหลบไม่ยากครับทุกคนต้องแบบมีทักษะนิดนึงนะ โอเคเราได้มาครับตัวนี้เราเห็น
นี่ผมบังให้
อ่าเอาครับแก๊กหายไปไหนจ๊ะ แก๊กหายไปไหนแก๊กหายไปไหน เอ้ยแก๊กหายจริงเวลาเดินเนี่ยเดินลายเดียวนะครับเดิน
สเต็ปโคตรตึงเลย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้โซ่มันเหมือนไม่โดนนะ
มันบั๊กมันบั๊ก
เห็นไหม
มันบั๊กแน่เลยครับพี่
มันบั๊กมันบั๊กเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม
ไม่ใช่โซ่มันเหมือนไม่โดนจริงๆเว้ย
แล้วเป็นเฮียอะไรไม่เฮ้ย ไม่ไหวละ
สวัสดีครับมันโซ่มันเหมือนไม่โดนจริงไม่งจะดึงก็ไม่ดึงลีลาอยู่นั่นแหละไอ้อ้วน กูล้อหลบอยู่ตั้งหลายรอบไม่ดึงไอ้สัตว์
น่ะแล้วโดนผมบิด
อ่ะคอยเขาเล่นไปครับใจเย็นใจเย็น
นี่
ผมมารับผมมารับนี่
เอาดนตรีดนตรีหายแล้ว
อืม ครึ่งหลอด
โอเคน่าจะได้บนเนี่ย เอาดนตรีหาย
ซอยซอยผมเอ็นซอย
อ่าได้เอาเด่นได้เรียบร้อย
อย่าเอ็นซอยเรียบร้อย
ยังไงครับแรด
นี่เอสส่วนคน
ไม่ไหวก็อย่าฝืนครับเฮ้ยใครอยู่ข้างบน
ยกให้ครับ ดันมาให้ครับแอดวีจัดไปครับพี่ชาย
ไม่ไม่พี่ไม่เอาพี่ไม่พี่ไม่ร้านคนอื่นพี่ไม่ร้านคนอื่น
เอา อุ้ยโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้พี่ช่วยนะพี่ไม่อยากฆ่านะ
โอเคครับ
กลับได้ไหม
เอ๊ะ
ไม่โดนไม่โดนเลอะเทอะเลอะเทอะ เลอะเทอะ
ผมถ่ายให้เอาไหม
มันจะเอาให้ได้ปะ
อุ้ย
ไม่ไม่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไม่ไหนไม่ไหน
เอาเลยครับคนเดียวฝั่งนู้นแบบรู้ว่าเป็นส้มแม่งหลอนแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว อาร์ เก้า เค เอาแล้วเรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อย
เยอะจัด
น้องน้อง
ดับฝันเม็ดส้ม
ไหนน้องน้องบอกแบกไงเนี่ยพี่แบกอยู่เนี่ย ต้องรอเวลสิบสองก่อนเอายังเวลสิบยังเวลสิบ พี เจ วาย มาสวัสดีน้องเพชรสวัสดีครับเพชร เอาดาวไหม
อุ้ย
ติดเคิร์ดป่าวะเอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่
งัดสยองขวัญ
ผมซอยอยู่เอ็นซอยครับผม
เอ็นซอยครับผม
โอ้
เฮ้ย
ยอะไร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 
เอาต่อได้นะ
อะไรอะไรอ่ะลำอะไรอ่ะลำอะไรอ่ะเอ้า
อะไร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  อะไรอะไรอะไร
แล้วผมตาย
อะไร โอ้
อุ้ยเอลสูเอลสู เฮ้ย
อย่าไปกลัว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  โอ้โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรโอ้ยิงไม่โดนตั้งใจหลบครับ
เฮ้ย อะไรดูดอะไรดูดอะไรอ่ะดูดอะไรอ่ะ
ผมตั้งใจหลบครับผมตั้งใจหลบครับผมตั้งใจหลบครับผมตั้งใจหลบคุณดึงผมไม่ได้หรอกอ่าอ่าอย่าคิดสู้
ผมซอยอยู่ผมซอยอยู่
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เฮ้ยขี้หาย
อะไรโอ้อะไร
เฮ้ยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่อ่า
อะไรไม่ตายกูอยากตายเว้ย
แล้วผมตายคนเดียวไงเฮ้ย
เซ็ง มันมีดาว TikTok คนไหนมันจะเป็นลมได้อีกมา
อุ้ย
เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อยู่ป่ะ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ กูจะเก็บตัวหลักแม่งแล้วว่ะกูไม่ไหวละเดี๋ยวค่อยเล่นกับคนดูแล้วกัน เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยไม่ตายอีกแล้ว โอ้
อืม
โอ้ โอ้ โอ้ขาบอดหรือเปล่า แล้วช็อตแอค
โอ้โหเดินไม่ตาย
อุ้ย
ช็อตนี้ถามจริงช็อตนี้คือ act ไหมช็อตนี้คือตั้งใจ
แอก
act ไหม
แอกมากเลยครับพี่
แอกครับผม
สารภาพไหม act ไหม
สารภาพครับ
ก็รู้ใช่ไหมว่าตัวเองจะตายอ่ะ
รู้ครับผม
แต่ถ้าได้นี่ก็หล่อใช่ไหม
ใช่
ทุกคนว่าใครจะ เอ็ม วี พี ครับจากสกอร์ที่ทุกคนเห็นอยู่ครับ แต่ผมว่าผมไม่ค่อยทำอะไรเลยตอนนี้ผมต้องหาช็อตทำแล้ว สวัสดีน้องกนกเออกนกมากนกมาโลมากนกก็ได้มา กนกมาสักเกม ทีละคน
อุ้ย ผมกลับบ้านนะ
วิ่งแล้วกูเนี่ยวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วดูเพื่อนครับ ยิงไปครับให้กำลังใจอยู่ ไม่ได้ไม่ดีแล้วเดี๋ยว nakroth ปาดผมทีเดียวเฮ้ยมวยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันดึง
โดนดึง เดี๋ยวกูลงไปฆ่า nakroth ดิ nakroth มาโดนตัวตัวดิ โอ้ขาป้อมอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้หยานมึงก็โกงเกินโอ้ตัวโคตรพ่อโคตรแม่มึง
แอก
ผมไม่ได้ทำอะไรมากกว่า
กูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมึงหลอนไปแล้วอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอ้ยช็อตเทพ โป๊ะ
แล้วผมเอนซอยไงผมซอยไม่หยุดผมซอยไม่หยุด มานี่เลย
โป๊ะ
นี่
โอ้ย
เอ็นซอยครับผม
โอ้ยเอามันดิ อะไรมึงยิงอะไรไอ้อ้วนอ่ะ เอามันดิเอามันดิเอามันดิ nakroth เกิด nakroth เกิด nakroth เกิด
รู้สึกแอคจะดึงเข้าบ่อเยอะเลยนะเนี่ย
มีอมตะวะมีอมตะวะ <laughs> มีอมตะวะ <laughs> โกงสวัสดีน้องแป้งสวัสดีน้องแคนดี้ด้วยครับ
คลิปจบบ้านแล้วเนี่ย
เออ โอ้ โอ้โหขอใหม่เลย สวัสดีครับอ่ะขอบคุณน้องเจ้าแมวด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เล่นกันอีกขอบคุณมากเดี๋ยวเอาลมก่อนขอบคุณน้องเจ้าแมวมากเดี๋ยวไว้เล่นกันนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม